สวัสดีครับ ผมชื่อนาย THANAKHORN TABONG ครับ ชื่อเล่นชื่อการ วันนี้ผมจะมาพูดสรุป lab 5ให้ดูโจทย์ที่น่าสนใจใน lab นี้กับโจทย์ที่ผมคิดว่าควรนำไปใส่ใน lab นี้ครับ วันนี้เราจะเรียนหลักๆอยู่สองเรื่องก็คือการใช้ฟังก์ชัน list กับการใช้ฟังก์ชัน for loop นะครับ list คืออะไร list คือการเก็บค่าหลาย ๆ ค่าเนี่ยในตัวแปรเดียว อย่างตัวแปร a เนี่ยมันมีค่าอยู่ 5 ค่าก็คือ 4 3 1 5 โดยที่เราสามารถเรียกใช้ค่าเหล่านี้ได้ตามตำแหน่งของตัวครับ โดยที่เราจะเรียกว่า index โดยค่าแรกเนี่ยจะเริ่มที่ 0 1 2 3 4 5 ก็เรียงไปเรื่อยนะครับ เรายังสามารถใช้ list เนี่ยมาประยุกต์ใช้ได้กับตัวหลาย ๆ ฟังก์ชันอย่างนี้ใช้ while และให้เป็นค่าที่อยู่ใน list เนี่ยออกมาเรียงตามลำดับบรรทัดครับ โดยที่ list เนี่ยนอกจากจะใช้กับ int เก็บตัวแปร int ได้แล้วยังสามารถเก็บค่าตัวแปรที่เป็นค่าของ string ได้ โดยที่เราไม่ต้องมาใส่ลูกน้ำแยกครับ พอเราปริ้นตำแหน่ง index ของมันเนี่ยมันก็จะแยกให้เองเลย โดยถ้าเราจะเปลี่ยนค่าของ list เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้แค่ list ที่เป็น int เท่านั้น ถ้าเป็น string เนี่ย มันจะขึ้น error ทันทีนะครับ อย่างไอ้นี่เราเปลี่ยนตำแหน่งที่ 2 ให้เป็นเลข 8 ตำแหน่งที่ 1 ให้เป็นเลข 5 ครับ มันก็จะเปลี่ยนให้ แต่พอเราเปลี่ยนตัว string เนี่ย มันจะขึ้น error ทันทีครับ แล้วมาถึงการใช้ฟังก์ชัน for loop ครับ for loop คือต่างจาก while ยังไง while เนี่ยคือจะทำจนกว่าค่าของตัวฟังก์ชันเนี่ยมันจะเป็นเท็จนะครับ ส่วน for loop เนี่ยเราจะกำหนดให้ไปแล้วว่ามันจะให้มันวนซ้ำกี่ครั้ง อย่างไอเนี่ยเราให้ x เนี่ยมันวนซ้ำคำว่า Thailand ไปเรื่อยจนกว่ามันจะถึงตัว d พอมันหมดแล้วมันก็จะหยุด loop นะครับ แล้วยังมีการใช้ตัวคำสั่ง append append คืออะไร append คือการ add ค่าที่เรากำหนดให้หรือรับเข้าไปเนี่ยไปอยู่ใน list นะครับ อย่างไอเนี่ยเราให้ a ที่เป็น list ว่างเปล่าเนี่ยให้ add ค่า a เข้าไป ที่เรา input เข้าไปครับ add เข้าไปใน list a ประมาณนี้ครับ ก็เราไปดูโจทย์ที่อาจารย์ให้ทำจะมีอยู่ประมาณหลายข้ออยู่นะครับ แต่โจทย์ที่ผมคิดว่าน่าสนใจเลยนะก็คือผมขอรวมนะครับ จะเป็นโจทย์ 3 ข้อนี้ ที่ผมคิดว่ามันไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไป แต่ถ้าทำโจทย์ 3 ข้อนี้ได้นะเราก็สามารถทำโจทย์ข้อหลังๆได้ชิวๆเลย โดยจะเป็นโจทย์ที่ให้หา max min แล้วก็ค่าเฉลี่ยของตัวที่อยู่ในฟังก์ชัน list แล้วก็ให้หาตัว index ว่าค่ามากสุดค่าน้อยสุดเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ แล้วก็ให้มีการค้นหาด้วยนะครับ ค้นหาว่าตัว index เนี่ยตัวค่าที่เราพิมพ์เข้าไปเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ผมก็ประมาณนี้เลย ส่วนโจทย์ข้ออื่นครับ อย่างอันนี้จะเป็นการแปลงเลขฐาน 10 เป็นเลขฐาน 2 การกำหนดฟังก์ชัน count char หรือ count vowel ที่จะหาว่าตัว A เนี่ยมีในไทยแลนด์กี่ตัว หรือ Bangkok มีสลายกี่ตัวนะครับ อันนี้จะเป็นโจทย์ข้อสุดท้ายนะครับ ที่ให้หาว่าใน list เนี่ยมีจำนวนเต็มอะไรบ้าง แล้วก็โจทย์ข้อนี้จะเป็นการหาว่า string ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเป็น palindrome หรือไม่ นี่คือเป็นโจทย์ที่ผมคิดว่าควรนำไปใส่แบบนี้ครับ โจทย์นี้คืออะไร โจทย์นี้คือเป็นเกมครับที่จะมีประตูอยู่ 3 บาน และให้เราเลือกเนี่ยมาสัก 1 บานที่จะเป็นทางออก ส่วนจะมีอยู่ 1 บานครับ ที่จะเป็นกับดัก พอเราเข้าไปในตัวกับดักเนี่ยเกมจะ over ทันที มันจะมีอยู่ 3 ด่านครับ ตัวกับดักก็จะสุ่มไปเรื่อยครับ จนครบ 3 ครั้ง แล้วทำไมถึงอยากนำโจทย์นี้เข้าไปใน lab ครับ ก็จะเป็นโจทย์ที่ผมคิดว่าคนที่อยากสร้างเกมหรือสนใจในการเล่นเกมเนี่ยเห็นภาพมากขึ้นกับการที่เราสามารถนำ Python เนี่ยมาประยุกต์ใช้ แล้วเรายังสามารถ add เงื่อนไขต่างๆ อย่างถ้าเราอยากให้เปิดประตูแล้วเจอกล่อง แล้วในกล่องเนี้ยมีสมบัติที่เราอยากให้มัน random เกิด 1 ใน 10 โดยการใช้ฟังก์ชัน random มาช่วยด้วยอะไรประมาณนี้ครับโดยเงื่อนไขก็จะมีพอเริ่มต้นเนี่ยให้แสดงว่าเราอยู่ที่ด่านไหน พอเรา input เข้าไปว่าจะเปิดประตูที่หนึ่งอะถ้าไม่เจอตัวกับดักก็ไปด่านต่อไปครับ แต่ถ้าเจอกับดักเนี่ยก็ได้ให้ปริ้นออกมาว่าตก trap ครับ แล้วก็คุณตายให้ไปเริ่มใหม่ ก็ถ้าเราไปด่านต่อไปได้สำเร็จ หรือเล่นจบแล้วเนี่ยก็จะขึ้น congrats ครับ หรือถ้าเราใส่ตัวเลขเกินประตูเนี่ย อย่างอันนี้มี 3 ประตูแต่เราใส่4เข้าไปเนี่ยก็จะขึ้นว่าให้ใส่ตัวเลข 1 2 3 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ให้ใส่เริ่มต้นใหม่ที่ด่านหนึ่งอะไรประมาณนี้ นี่คือโค้ดนะครับมีหลายบรรทัดนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วย ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ